สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny กลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card นะคะ โดยในคลิปนี้เราจะมาดูความรักของคนโสดกันบ้างนะคะ โดย status นี้นะคะอาจจะเป็นคนที่โสดสนิทก็ได้นะคะ ไม่ได้มีคนคุยเลยนะคะ หรือว่าบางครั้งเป็นคนโสดที่อาจจะเพิ่ง hurt อกหักมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักคนโสดในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มีใครเข้ามาไหมนะคะ เรามาดูกันได้ในคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ 2 3 ใบสุดท้าย ใบที่ 4 นะคะ เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดเรามากที่สุด สามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเร็วๆนี้นะคะ คนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหมนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครลักษณะแบบไหน ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานคนโสดในช่วงนี้ก่อนนะคะ มีรู้สึกว่า คุณน่ะมีโอกาสที่จะมีใครสักคนเข้ามาชอบมารู้สึกดีมาให้ความสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะค่อนข้างแบบมีการแอบดูแอบส่องแอบสืบเรื่องราวของคุณมาในระดับหนึ่งดูมีความ crazy คุณอะไรแบบนี้ได้นะ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนกับตรงสเปคเขาแต่ในขณะเดียวกันนะคะเขาเองอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าคุณน่ะโสดสนิทจริงๆไหมหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะอาจจะเพิ่งเลิกลากับใครบางคนมาหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับเขาเข้าไปไหมรับคนใหม่ๆเข้าไปหรือเปล่าแบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คือเขารู้สึกว่าคุณน่ะดูอุทิศทุ่มเทตัวเองให้กับในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้าจนบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณดูเหมือนแบบไม่สนใจเรื่องความรักเลยอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วเหมือนเขาอะค่อนข้างจะกังวลใจในเรื่องที่เกี่ยวกับคุณนะคะเช่นถ้าเกิดว่าเขาได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วคุณตอบช้าหรือคุณทิ้งช่วงอะไรแบบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาจะเอามาคิดมากว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่านะเขาพูดอะไรไม่ถูกใจคุณไหมหรือว่าการวางตัวของเขาอะมันดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วมีรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเกรงด้วยอะเวลาที่จะคุยกับคุณอะไรประมาณนี้คือไม่กล้าขัดใจอะไรแบบนี้ได้นะ Six of Hazard Ten of Hazard นะคะ The High Prince นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเขาอะค่ะพยายามจะหาวิธีในการดึงความสนใจคุณเช่นเขาอาจจะพูดเชิงว่าเอ้ยอันนี้เขาช่วยเหลือคุณได้นะคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์อะมันเหมือนเขาจะเอาผลประโยชน์เอาข้อเสนอบางอย่างเพื่อที่จะมาเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะสนิทกับเขามากขึ้นแบบนั้นได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่า คุณก็ยังดูมีความแบบว่ารักอิสระอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยังไม่ได้อยากจะผูกมัดอะไรที่ใครสักเท่าไหร่นะคะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าคุณน่ะก็ดูเป็นคนที่ดีคนนึงเลยอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็วางตัวดีแบบนั้นได้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วในช่วงเร็วๆนี้นะคะคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีลักษณะประมาณไหนนะคะ Page of Cups Judgment นะคะแล้วก็เป็น Eight of Hazard นะคะ mink มองว่าคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกเหมือนเด็กๆนะคะแล้วเด็กถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะที่มีความขี้อ้อนอ่อนโยนเอาอกเอาใจขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะขัดใจใครสักเท่าไหร่นะคะแล้วตัวเขาเองค่ะอาจจะพยายามสร้างความประทับใจให้กับคุณอยู่ตลอดแบบนั้นได้นะคะแล้วตัวเขาเองนะคะอาจจะมีการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ดูน่าเชื่อถือในสายตาของคุณนะคะเนี่ยไพ่เด็กขึ้นอีกแล้วคนนี้มีโอกาสที่จะแบบอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะหรือว่าในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะอาจจะสู้คุณไม่ได้แต่ว่าเขาอาจจะอาศัยความน่ารักความสดใสความขี้เล่นความสนุกสนานนะคะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งบางมุมเขาดูเป็นเด็กก็จริงนะแต่ mink คิดว่าคนนี้เป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งเขาอาจจะมีแนวคิดบางอย่างที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันแนวคิดของเขาก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะเหมือนเขาว่าเป็นคนที่สามารถตัดสินใจเรื่องราวยากๆได้อะไรแบบนี้แม้ว่าภาพลักษณ์ของเขาจะดูเหมือนเป็นคนไม่จริงจังอะแต่จริงๆก็เป็นคนจริงจังในระดับหนึ่งแบบนั้นได้ค่ะ High Priestess นะคะ Knight of Cups นะคะ เรา mink คิดว่าที่จริงคนนี้นะ เขาก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคิดว่าน่าจะมีคนมาชอบเขาอยู่เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ชอบถ้ามีคนเข้าหาเขาเยอะๆอะไรแบบนี้คือหมายถึงว่าเยอะในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงจำนวนนะหมายถึงว่าลุคเขาหนักจนเกินไปคือเขาอาจจะไม่ชอบฟีลที่แบบว่ามากดดันมาคาดคั้นนู่นนี่นั่นเขาจะมีภาวะของการต่อต้านมีภาวะของการแบบอีโก้สูงแบบไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะชอบเป็นฝ่ายที่เป็นคนเข้าหา อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ โอ้โหไพ่เด็กตึม <laughs> จริงๆแล้วก็ มีคิดว่าคนคนนี้นะเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเช่นนะคะเขาอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยโยกย้ายในเรื่องของถิ่นฐานหน้าที่การงานหรือต้องเดินทางบ่อยแบบนั้นก็ได้ เรามีรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่ตัวเขาอาจจะต้องมีการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือความสำเร็จบางอย่างนะคะเช่น ตอนนี้ตัวเขาอาจจะเป็นฟีลที่แบบว่า ดูแบบต้องยอมคนอื่นต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้แต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนบางอย่างที่ทำให้เขาอะค่ะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่การงานหรืออาจจะหมายถึงว่าจากที่เขาเป็นลูกน้องเขาอาจจะผันตัวเองไปเป็นเจ้าของกิจการที่แบบโฟกัสในเรื่องของการวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือในบางครั้งช่วงนี้เขาอาจจะมีโอกาสที่จะได้เติบโตก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะเข้ามาจีบคุณหรือว่าเข้าหาคุณในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะที่อาจจะได้รับอิทธิพลตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะนะคะมีราศีพฤษภนะคะราศีพิจิกราศีกุมแล้วก็ราศีเมษนั่นเองค่ะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เข้ามาดูไพ่นะคะใบที่1ก็ขอบคุณทุกคนมากๆถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Lunar Destiny นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเรามาดูกันว่าคนโสดในเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาไหมนะคะก่อนอื่นขอเช็คสถานการณ์ความรักคนโสดของคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะมีรู้สึกว่าคุณน่ะ อาจจะมีคนที่คุณรู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบนั้นก็ได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบที่จะคุยกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันทิศทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะยังถูก treat ให้อยู่ status ของการเป็นเพื่อนหรือการเป็นพี่น้องและอาจจะมีช่วงที่แบบคุยแล้วก็หายคุยแล้วก็หายแบบนั้นได้นะคะ เราก็ดีไม่ดีนะบางทีช่วงนี้คุณอาจจะ เหมือนกับมีคนมาสนใจจนแบบจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะแต่กับคนนี้ก็ยังป้วนเปี้ยนวนเวียนแต่ว่ามันก็อยู่ใน status ของการเป็นเพื่อนแบบนั้นได้นะคะ Nine of Cups นะคะ Two of Hazard นะคะเนี่ยมีรู้สึกว่าคนนี้ก็คือวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณตลอดนะคะซึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนจากที่เรียนเป็นเพื่อนจากที่ทำงานหรือทุกวันนี้คุณอาจจะยังเจอกันก็ได้ในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นลักษณะที่แบบว่านึกอยากจะมาเดี๋ยวเขาก็มาเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณพยายามที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์หรือคาดหวังอะไรจากเขาเขาก็จะพยายามเฟดตัวออกไปหนีออกไปนะคะแล้วมีคิดว่าตัวเขาเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะเวลาที่คุณต้องการการตัดสินใจอะไรที่แบบเด็ดขาดชัดเจนหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาออกแนวแบบมีความเหมือนหนีปัญหาในระดับหนึ่ง มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณนะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะไม่คิดจะเดินหน้าหรือทำอะไรที่จริงจังนะคะคุณก็เริ่มจะเบื่อแล้วเหมือนกันอะไรแบบนี้คุณอาจจะเริ่มไม่ค่อยเชื่อถือคนที่เข้ามานะคะที่แบบทำพูดเหมือนกับเอ้ยทรงดีเลยแบบจะทำนั่นนี่นู่นให้คุณอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายไม่ทำนะคะคุณก็อาจจะแบบว่าเริ่มไม่ค่อยอินแล้วอะไรแบบนี้ได้นะคะ เรามีรู้สึกว่า มันมีโอกาสที่คุณนะจะมีคนเข้ามาอีกนะคะคือถ้าดูจากไพ่ mink มองว่ามันมีโอกาสที่คุณน่ะจะมีคนเข้ามาแบบ2คนในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะคะ คนนึงน่ะก็อาจจะมีความแบบ feel เพื่อนมามาหายหายคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกมีความสนใจคือแบบมีการพูดคุยกันไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะอีกคนนึงเนี่ยเขาอาจจะดูค่อนข้างมีเวลาให้ใส่ใจมากกว่าอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูอยากจะเข้าหาคุณแล้วก็ใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณอะเหมือนกับมีความลังเลมีความชั่งใจหรืออะไรประมาณนี้และในขณะที่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูนิ่งกับคุณสักพักเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามาหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้นะคะคนที่จะเข้ามานะคะ จะมีลักษณะแบบไหนนะคะคนที่เข้าหาคนในช่วงนี้เขาจะมีลักษณะแบบไหนนะคะโอ้ mink รู้สึกว่าท่าทางจะเป็นกรณีแรกนะเป็นคนแก่กว่าอายุมากกว่าได้ค่ะหรือถ้าไม่แก่กว่านะมันมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆนะคะที่คุณอาจจะเริ่มนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเขาเท่าที่ควรคนคนนี้จะเข้ามาแอบดูแอบส่องแล้วก็พยายามจะหาวิธีการบางอย่างในการดึงความสนใจของคุณให้กลับไปที่เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีรู้สึกว่าคนนี้อาจจะ มีการกลับมาพูดคุยกับคุณบางอย่างใน part ที่ดูเหมือนจะสม่ำเสมอมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มีรู้สึกว่าตัวเขาว่าค่อนข้างมีความกังวลใจนะคะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลายๆคนเริ่มไม่ค่อยเชียร์แบบนั้นก็ได้แต่ว่าตัวเขาก็ยังมีความทู่ซี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาว่าอยากจะลอง action เดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันน่ะมีรู้สึกว่าตัวเขาไม่สามารถดันความสัมพันธ์นี้ให้ไปในเชิงของความรักหรือว่าชู้สาวได้สักเท่าไหร่นะคะมันเหมือนกับเขารู้สึกว่าทิศทางบรรยากาศความสัมพันธ์น่ะมันดูกลายเป็นเพื่อนไปค่อนข้างจะชัดเจนแล้วพอจะให้เขาแสดงความรักความอ่อนหวานความโรแมนติกอ่ะมันเหมือนเขาไม่กล้าค่ะหรือว่ามีกรอบกฎเกณฑ์หรือคุณตั้งกรอบอะไรตั้งกติกากับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบไปในอีกเวอร์ชั่นที่ทำตัวน่ารักน่ารักเอาอกเอาใจได้อ่ะเขาได้แต่ treat ในเชิงของการเป็นเพื่อนทั้งที่จริงๆอ่ะเขาอยากจะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้อะไรแบบนั้นได้แล้วก็ มีคิดว่าตัวเขาเองค่ะไม่มั่นใจว่า คุณน่ะมีคนที่รู้สึกดีอยู่แล้วด้วยไหมซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณอะไรแบบนี้นะ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างก็กลัวว่า คุณจะแบบ ชวนเขาทะเลาะไหมอะไรประมาณเนี้ย คือแบบอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะมีคนที่คุณแบบจริงจังหรือเริ่มจะสนใจแบบมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปบ้างแล้วหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกลัวว่าคุณจะว่าในการที่แบบอยู่ดีๆเขาก็กลับมาสนใจคุณอีกรอบนึงหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะคือเขากลัวว่าคุณจะหาเรื่องเขาอะอารมณ์ประมาณนี้แล้วเขาไม่อยากจะทะเลาะไม่อยากจะมีปัญหากับคุณแล้วอะไรแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้มันเลยอาจจะทำให้ คนคนนี้มันเหมือนเขาอยากกลับมานะแต่เขากลัวว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่แบบบล็อกเขา แบบไม่ต้องมายุ่งเพราะว่าคุณเหมือนมีชีวิตที่ดีแล้วอาจจะแบบ มีความสัมพันธ์คนรอบตัวที่ดีมีงานที่ดีความสำเร็จดีอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียใจในเรื่องของเขาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยมีว่าจุดเนี้ยก็ได้นะที่ทำให้เขาก็เลยไม่กล้าแสดงความรักในเชิงของความแบบความหวานความโรแมนติกหรือชู้สาวเพราะว่าเขาก็กลัวว่าเขาจะไปทำให้คุณเสียใจอีกแล้วเขาก็คิดว่าคุณคงจะไม่เปิดรับเขาในสถานะของการเป็นคนรักแล้วหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่นะคะใบที่เท่าไหร่เนี่ยใบที่2นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีมีนนะคะราศีกันราศีเมถุนราศีกุมสุดท้ายเป็นราศีพิจิกค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงแล้วก็อยากจะลองเช็คนะคะว่าพลังงานตัวเองเป็นยังไงมีคำถามอื่นๆที่อยากจะรู้เพิ่มเติมนะที่เป็นของเรานะคะก็สามารถแอดไลน์ดูดวงได้นะคะมีแบบโทร15นาที30นาทีแล้วก็1ชั่วโมงนะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะตามหน้าคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมนะคะก่อนอื่นนะคะขอเช็คพลังงานภาพรวมความรักของคนโสดในช่วงนี้ก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร มีรู้สึกว่าจริงๆตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่อยากจะเข้าสังคมมากขึ้นคุณอาจจะเที่ยวมากขึ้นปาร์ตี้มากขึ้นแล้วก็อาจจะมองหาเพื่อนกลุ่มใหม่ๆแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันมีรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่รู้สึกคลิกหรือว่าตรงใจมากขนาดนั้นนะคะเป็นได้ตั้งแต่นะ คือพอมันไปใน status ของการเป็นเพื่อนอะพอมันจะไปใน way ของการเป็นคนรักก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างมีความยากในระดับหนึ่งหรือในบางครั้งนะคะพอคุณรู้สึกดีกับใครบางคนคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีความเขินมีความไม่กล้าในการที่จะเข้าหาคนคนนั้นแบบนั้นได้นะคะ King of Swords นะคะ Six of Hazard มันเลยเหมือนกับตัวคุณเองนะคะก็เลยจะโอเคถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีการเหมือนทอดสะพานหรือว่ามีการส่งสัญญาณที่น่าสนใจว่าเฮ้ยคนนั้นเนี่ยก็สนใจคุณเหมือนกันนะอ่ะอันนี้นะคะคุณอาจจะเริ่มมีการ take action แล้วก็เดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์คือคุณก็เลยออกแนวประมาณว่าอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายแบบลุยเลยซะทีเดียวคุณจะรอ reaction จากอีกฝ่ายอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีคิดว่าจริงๆตัวคุณอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการเงินความสำเร็จมากกว่าในเรื่องของความรักมากกว่าอะไรแบบนั้นนะคะเนี่ย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคุณรู้สึกแบบว่าโหงานมันเยอะมากนู่นนี่นั่นนะคะจะเป็นช่วงที่คุณก็จะแบบหงุดหงิดกังวลใจกับเรื่องการงานการเงินความสำเร็จอะไรแบบนี้มากกว่านะคะจนอาจจะทำให้ในบางครั้งนะคะ พอคุณได้เจอใครสักคนที่แบบมันน่าสนใจจริงๆอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะรู้สึกเบื่อๆกับการที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานอะไรแบบนี้แบบโอ้กิจกรรมเยอะเหลือเกินอะไรแบบนี้แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเต็มที่กับเขาเท่าที่ควรอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าคนที่เข้ามานะอาจจะต้องการความรักที่แบบมันมีความหวานมีความโรแมนติกอะไรแบบนี้ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณสามารถจัดเวลาได้ดีนะคะคือแบบโอเคคุณเครียดงานคุณทำงานหนักก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าพอถึงเวลาที่คุณอยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อาจจะมีการทำตัวน่ารักขี้อ้อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะทิศทางตรงนี้อาจจะทำให้ทิศทางในเรื่องความสัมพันธ์น่ะมันก็จะไปได้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ mink เลยมองว่า บางทีนะตัวคุณอะพออยู่ในเวอร์ชันการทำงานดูเป็นคนดุซีเรียสจริงจังเป็นคนเอาเรื่องไม่ยอมใครแต่ว่าพอไปใน way ของการที่แบบเป็นคนรักได้เจอคนถูกใจจริงๆนะคะคุณจะเป็นคนงุ้งงิ้งงองแงงนะคะเป็นคนขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบเรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะมีความหวานแล้วก็โรแมนติกในเรื่องของความรักได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาไหมนะคะในเร็วๆนี้คุณจะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะคะ Wheel of Fortune นะคะ The Chariot นะคะ mink บอกว่าที่จริงอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่นะ mink บอกว่าคุณต้องมีการ take action ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าทุกทีคุณจะรออีกฝ่ายมีการส่งสัญญาณแต่ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องเป็นฝ่ายลุยหรือว่า take action ในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะคุณอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างจะใจแข็งนะคะเจอคนที่แบบรักคนยากเข้าถึงยากมีกำแพงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนคุณเองจะต้องมีการแสดงออกที่ชัดเจนว่าสนใจคนคนนั้นจริงๆซึ่งนะคะความรักของเราเนี่ยอาจจะเจอระหว่างการเดินทางได้นะคะหรือว่าเป็นรักทางไกลแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่มีคิดว่าตัวคุณและเขาอ่ะ มันจะมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายกันนะคะเช่นเป็นคนที่แบบมีมุมที่จริงจังกับชีวิตเหมือนกันเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเหมือนกันหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่า มันมีแนวโน้มว่าพอตัวคุณอะเข้าหาเขามากๆบางทีเขาก็ไม่ชอบนะแต่ว่าถ้าเกิดเข้าหาเขาเยอะก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเขาเข้าหาเขามากๆบางทีเขาก็ไม่ชอบ เพราะอะไร เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณแบบทำตัวเป็นเด็กจังเลยทำไมแบบว่างหรอถึงเข้าหาเขาเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนที่คุณอาจจะเจอคือคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าหาเขาเลยค่ะคือเขาก็จะไม่สนใจคุณเหมือนกันอะไรแบบนี้ แอบมีความยากในระดับหนึ่งนะ Eight of Swords นะคะ The World นะคะแล้วก็King of Cups มีรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันจะแบบช่วงแรกมันจะตึงๆกันนิดนึงเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ ยุ่งเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ยังไม่ได้อินมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะค่อนข้างแบบมีกำแพงกันนะคะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่ง mink รู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของการปรับตัวนะคะ อาจจะมี feel ที่ดูอ่อนโยนมากขึ้นใส่ใจพูดจากันดีๆมากขึ้นค่ะแต่ว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือเราสองคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรนะคะอาจจะด้วยติดในเรื่องภาระหน้าที่หรือใครบางคนเดินทางบ่อยแบบนั้นก็ได้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้มันก็เลยอาจจะไปในเรื่องของการ balance และการจัดการนะคะถ้าเกิด balance ได้ทิศทางความสัมพันธ์มีคิดว่ามันก็พอไปได้และถ้าเกิดว่าเราอ่ะให้เวลาเขามากเท่าไหร่เขาจะให้เวลาเท่านั้นกลับมาและถ้าเกิดเราไม่ให้เวลาเขาเขาก็จะไม่ให้เวลาเราเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ยมีราศีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเจอเรื่องประมาณนี้อยู่นะคะอยากจะปรึกษา ข้ออื่นๆเพิ่มเติมมีคำถามอื่นๆอยากถามอีกนะคะก็สามารถดูดวงส่วนตัวได้mink แนะนำเป็นการโทรนะคะมีแบบ15นาที30นาที60นาทีนั่นเองนะคะสามารถ add ไลน์ที่หน้าคลิปได้เลยราศีที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับอิทธิพลเยอะหน่อยนะคะมีราศีพิจิกราศีกุมราศีมีนแล้วก็ราศีสิงห์ค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3ก็ขอบคุณทุกคนมากๆกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่4ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักคนโสดนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะคะก่อนอื่นขอเช็คหน่อยนะคะว่าความรักคนโสดของคุณในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไร mink รู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอรักแบบปุบปับฉับพลันเจอปุ๊บคลิกปั๊บแต่สักพักตัดจบแบบงงๆอะไรแบบนี้ได้นะคะ เพราะอะไรอ่ะ โอเคมีรู้สึกว่าช่วงแรกมันจะคลิกกัน ออกแนวมีความดู something อะไรบางอย่างนะคะดูพิเศษมากกว่าเพื่อนพี่น้องทั่วๆไปแต่ว่าไปไปมาๆเหมือนตัดสินใจที่จะไปใน status ของการเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ มีคิดว่าตัวคุณน่ะเหมือนเลือกที่จะเดินออกมาจากใครบางคนนะคะเพื่อที่จะ เหมือนกับว่ากลับมาโฟกัสที่ตัวเองอะ มีรู้สึกว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะหรือใครอีกคนนึงในชีวิตคุณแต่ว่า mink อ่านมองในเชิงของแบบการเป็นตัวคุณก่อนแล้วกันนะ คุณอาจจะรู้สึก คิดถึงคนคนนี้นะแต่ว่าคุณก็เลือกที่จะเดินออกมานะคะเพื่อที่จะเหมือนว่ากลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบของการเป็นคนโสด คุณอาจจะต้องการอิสรภาพคุณอาจจะรู้สึกว่าจริงๆตัวคุณไม่ได้เหมาะกับการมีความรักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ King of Hazard นะคะ Queen of Hazard ค่ะแล้วก็ Temperance แต่มีคิดว่าตัวคุณเองก็คาดหวังนะว่าในวันหนึ่งอะค่ะคุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่สามารถที่จะแบบเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นในทุกๆด้าน คนที่แบบมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกับคุณแล้วมีรู้สึกว่าที่จริงนะในช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอคนที่มันแบบตรงใจคุณมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือเหมือนเราทั้งคู่อะไม่ได้ให้ความสนใจกันมากพอทั้งคู่อาจจะโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตมากกว่า แล้วก็ ทั้งคู่อาจจะมีการพยายามลองปรับตัวแล้วแต่มันอาจจะมีความไม่ work อะไรแบบนี้ได้นะคะ Four of Hazard the Fool นะคะแล้วก็ในบางครั้งความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงความหวาดระแวงเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความขี้เล่นมากจนเกินไปนะคะเป็นคน friendly สังคมเยอะอะไรปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยอะไรแบบนี้ได้นะคะ mink ก็เลยมองว่า ในช่วงที่ผ่านมานะหรืออาจจะในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะคุณจะเจอคนที่รู้สึกแบบมันคลิกมากเลยอะแต่มันพัฒนาความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่า มันจะมีทั้งนิสัยที่ดูเข้ากันได้ดีมากๆแล้วก็มีนิสัยที่ดูแตกต่างกันมากๆนะคะเข้ากันได้ดีอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดมุมมองในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการวางแผนการใช้ชีวิตแต่จุดที่ต่างนะคะคนนึงอาจจะมีความเป็น introvert คนนึงอาจจะมีความเป็น extrovert แบบนั้นก็ได้คนนึงขี้เล่นคนนึงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคนนึงขี้หึงคนนึงออกแนวว่ามีความเจ้าชู้หน่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะจุดนี้มันเลยอาจจะทำให้เหมือนทิศทางความสัมพันธ์อะมันก็เลยมีปัญหาเวลาไป status ของการเป็นคนรักอะไรแบบนี้ได้คราวนี้ขอดูว่าเราคุณจะมีคนเข้ามาไหมในเร็วๆนี้นะคะคุณจะมีคนเข้ามาไหมในเร็วๆนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่รู้สึกว่าตัวคุณนะเหมือนไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใครเลยนะคะคุณพยายามจะโฟกัสที่เป้าหมายการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นหลัก แล้วมีคิดว่าคุณยังมีบาดแผลในเรื่องของความรักคุณยังเสียใจอะไรแบบนี้อยู่นะ คุณพยายามจะ move on นะคะกับเรื่องราวบางอย่างท่าทีของคุณที่ดูเหมือนเป็นคนแข็งดูเหมือนกับลืมแล้วฉันใช้ชีวิตปกติได้ฉันไม่รู้สึกอะไรจริงๆแล้วมีรู้สึกว่าไม่ใช่เลยนะคะคุณอ่อนไหวคุณร้องไห้อะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วมีรู้สึกว่า คนคนนั้นนะซึ่ง กรณีแรกนะเป็นคนที่คุณอาจจะมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ คือ เขาอะก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่ แล้วเขาอาจจะกลับมาใน status ของการเป็นเพื่อน แต่mink รู้สึกว่ามันจะ มีความแบบเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วสักพักเขาค่อยๆจะแสดงความชัดเจนบางอย่างกับคุณว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะแล้วเขาก็มีการคิดมีการ plan ในเชิงที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีกับคุณไปไกลมากกว่านี้นะแต่เขาแค่ไม่มั่นใจว่าคุณจะยังโอเคกับเขาไหมเพราะว่าดูท่าทีของคุณนะคะ คือminkคิดว่าคนคนนี้ดูออกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เปราะบางมากๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่เห็นหรอกอะไรแบบนั้น ตัวเขาเองอะค่ะminkเลยมองว่าอาจจะเป็นคนเดิมๆที่เคยมีประเด็นกลับมาแต่ว่ากลับมาในเชิงการเป็นเพื่อนก่อนในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนใหม่นะ มีคิดว่ามันมีโอกาสที่ตัวคุณเองค่ะจะเจอคนที่เป็นคนเก่งเป็นคนที่ดูบู๊ดูลุยเป็นคนอาจจะดุดุหน่อยดูห้าวๆนะคะหรืออาจจะตัวค่อนข้างแบบสมส่วนสันทัดแบบไม่อวบอะแต่ดูแข็งแรงอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นผู้ชายอาจจะดูกำยำเนาะถ้าเป็นผู้หญิงอะก็อาจจะเป็น feel ที่แบบว่าดูสปอร์ตแบบว่าดูเป็นสาวออกกำลังกายหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาก็จะมาเหมือนคล้ายๆกันคือมาใน feel ของการเป็นเพื่อนแล้วจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนยิ่งรู้จักนานยิ่งสนิทแล้วก็อาจจะคล้ายๆเหมือนเป็นคนรักกันไปโดยปริยายอะไรประมาณนี้ได้นะคะKnight of Wands Hangman แต่ว่าคนที่เข้ามาเขาจะมีความแบบกลัวนะเหมือนเขากลัวว่าคุณจะไม่โอเคคุณจะถอยออกไปคุณจะรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนี้ได้นะคะเหมือนคนที่เข้ามาเขาจะค่อนข้างคิดเองก็ได้นะเหมือนคิดไปก่อนว่าคุณจะอย่างนั้นไหมคุณจะอย่างนี้ไหมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีการส่งสัญญาณในเชิงว่าโอเคคุณก็จะลองให้โอกาสนะหรือว่าลองเริ่มต้นเปิดใจด้วยความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ mink คิดว่ามันก็มีแนวโน้มว่าตัวเขาเองค่ะก็อาจจะ อยากจะลองแบบใช้เวลาอยู่กับคุณให้มากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าสมมติเป็นคนเก่านะ เขาจะมีความระแวงว่าการที่คุณให้โอกาสให้เขากลับไปเนี่ย แล้วคุณเลือกเขาหรือยังหรือว่าจริงๆคุณมีช้อยอื่นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่นะ คนใหม่อะก็จะคิดว่า คนเก่าของคุณจะวนกลับมาหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ย คือคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะคิดว่าคุณนะมีคนนึงไหมอย่างเงี้ยคุณเปิดใจรับแค่เขาหรือรับหลายคนเข้ามาอะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่4นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีมังกรราศีเมษนะคะราศีสิงห์แล้วก็เป็นราศีตุลนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ